โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่มาอยู่ในเกม <laughs> Minecraft กันอีกเช่นเคยอยู่ไหมครับไดโนเสาร์นะครับ ซึ่ง part นี้เฮ้ยทำไมสองตัวนี้มันมีไข่ด้วยกันน่ะ อย่าบอกนะมันออกลูกได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย โอ้ my god เดียว ออกลูกได้ด้วย เชดเอาว่า เอาว่า มีการออกลุงออกลูกด้วยว่า เฮ้ย ว้าอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว ผมกำลังให้อาหารไดโนเสาร์อยู่ซึ่งก็เห็นมันออกลูกนะครับ ก็เลยงง เออ ก็เลยงงเลย อื้อหือแล้วเพลงมึงจะนานไปไหนเนี่ย อยากจะถามแล้วเกินไอ้บ้าเอ้ยโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเอาข้าวมาให้ไดโนเสาร์ต่อดีกว่าครับ เดี๋ยวเพลงมึงทำไมนานจัง ไม่ต้องขึ้นมานานขนาดนี้ก็ได้มั้ง เออ ไม่ได้อยากฟังเลย ไม่มีความอยากฟังในหูเลยเนี่ย เออข้าวข้าวข้าว ข้าวจ๋าโอเคข้าว เนื้อปลา ห้าสิบเจ็ดอันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาให้ไอ้ตรงนี้แล้วก็ ตรงนู้นแถวนี้เราค่อยให้อีกสองบ่อนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ให้อีกแค่สองบ่อเท่านั้น มาเน่มาเน่คอยาว อือหือท่ามกลางฝนตก แม่จาก part ที่แล้วเลยนะเนี่ย ฝนตกฝนตก ไอ้ตัวนี้ผมหวังว่ามันคงไม่กินเพื่อนใช่ไหม เออ เราจะ เออหวังว่ามันคงจะไม่กินเพื่อนกันนะ มันคงจะเป็นไดโนเสาร์ที่ดี <laughs> หรือเปล่า เออ มัน มัน มันคงจะเป็นไดโนเสาร์ที่ดีนะ อืม แต่ถ้ามันไม่ดีเราก็ต้องฆ่ามันทิ้ง เพราะว่าเพื่อนเขาเดือดร้อน โอเคนะ ตามนั้นแหละ อ่ะ กินไปอีหนู อันนี้ก็น่าจะเป็น ใกล้จะ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเราเหลือแค่สร้างพิพิธภัณฑ์แล้วก็สร้าง อ่า หอคอยแค่หนึ่งหอคอยอยู่ตรงนี้ แค่นี้ก็น่าจะจบซีรีส์นี้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกับซีรีส์เอาชีวิตรอดหรือไม่ก็ซีรีส์อื่น อ่า เอ็น พี ซี ก็ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็รู้ว่าทุกคนไม่อยากให้มันจบหรอก แต่ว่า มันหมดอะไรที่จะเล่นแล้วอะเข้าใจปะ <laughs> เออ คือเข้าใจว่ามันหมดอะไรที่จะเล่นแล้วอะเออ มันไม่รู้จะเล่นอะไร อย่ามองหน้าอย่างนั้นสิ ลุก เออ โอ้โห ตัวใหญ่แล้วนะตัวเนี้ย เรายังไม่ได้ขยายคอกให้มันเลยอะน่าสงสาร ที่จะต้องอยู่ในคอกแคบๆ ไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับผม เดี๋ยว part นี้เราจะไปทำอ่า พิพิธภัณฑ์เราต่อนะครับ ซึ่ง เอาข้าวเก็บเด้ เออ พิพิธภัณฑ์นี้มันต้องใช้พวกหินนี่เนาะ ที่ผมบอกว่าเรามีน้อยเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมเอามา craft เป็นไอ้พวกบล็อกนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็แยกอ่ะได้หนึ่งชุด ไอ้สามชุดนี้ก็น่าจะพอสำหรับการปูพื้นปะ ปูพื้นไอ้พิพิธภัณฑ์ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดู อ่า เฮ้ยผมตื่นเต้นมากอะกับพิพิธภัณฑ์ว่าเราจะได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหูยลืม ลืมเอาข้าวมาให้ตัวเล็กๆนั่นไอ คอยาวตัวเล็กๆอ่ะ เออเออช่างมันแล้วกันเดี๋ยวค่อยให้มันทีหลังแล้วกันเนาะ เออปล่อยมันไว้ก่อน เออเออปล่อยมันไว้ก่อนปล่อยมันไว้แบบนั้นก่อนเดี๋ยวขอคราฟประตูก่อนต้องการประตูสองบานแล้วกันโอเค ใส่ใส่โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ที่เหลือก็เหลือแค่วางบล็อก ใช่ไหม ข้างล่างแค่นี้ก็น่าจะจบแล้วแล้วก็เดี๋ยวทำเป็นพวกห้องพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ตามด้วย ทำเป็นซากฟอสซิลอะไรประมาณนั้นปะ เออทำเป็นพวกฟอสซิลแล้วก็เป็นแบบกล่องใส่ เออประมาณนั้นแหละกล่องซุงกล่องใส่ให้ตายเถอะซาร่า เนี่ยวะท็อต อ่ะวางก่อนอย่าเพิ่งปัก เขาไม่น่าจะพอเนี่ยนะดูจากท่าทางและลักษณะแล้ว ไม่พอแน่นอน <laughs> เดี๋ยว เออไม่พอใช่ไหม เอ้ยมันเป็นสันนิษฐานของผมแล้ว นะ ไม่น่าจะพอ น่าจะหมดเร็วๆนี้ โอ้โหมันใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห ใช้เยอะจังวะ ดูปกติดูในมือเราอย่างเงี้ยมันมีหกสิบสี่อันมันก็ดูเหมือนเยอะนะแต่พอเอามาวางปุ๊บ แป๊บๆมันก็หมดอะ ทำไมมันหมดง่ายจังวะ เออ งงนะเนี่ยเอานี่มาหน่อยสองอัน สองอันก็ใส่ได้เออสองอันก็ใส่ได้โอเควางเดี๋ยวเราเอาหินในหีบตรงนี้ไปเผาก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้เผาเดี๋ยวเราเอาไปเผาแล้วก็เดี๋ยวมาคราฟก็น่าจะได้มั้งสองชุดก็น่าจะพออยู่ตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาฟอสซิลรอดีกว่านะครับโอเคไป ต้องการไปหาตอนนี้เรามีฟอสซิลแค่หกอันอะมันมีน้อยมาก เพราะเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาฟอสซิลที่มันเยอะกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอ เอาถ่านเพิ่มกัน เดี๋ยวมันจะไม่พอ โอเคปะลุยหาฟอสซิลกันครับก่อนที่ เราจะต้องจากกับซีรีส์นี้ไปแล้ว ซีรีส์ไดโนเสาร์อันที่รัก เออเสียงอะไร ไม่มีโอเคปะต่อตรงนี้เราให้อาหารไปยังวะ ฮัลโหลลูก ข้าให้อาหารเจ้าไปหรือยังข้าอาจจะลืมก็ได้นะท่านไม่ใช่ละอ่ะปิด เอาไม้มาเก็บกันครับในหีบในอะไรก็ยัดยัดไปเถอะ อ่ะ มีอะไรก็ยัดเข้าไป อืม น่าจะพอแล้วว่าเอาฟอสซิลออกมาอย่างเดียว แล้วก็ตามด้วย ไอ้ทอส ไม่มีโอ้มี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 โอ้ยเกือบพูดประชดไปละ อ่ะเถอะเอ้ยนึกว่าจะไม่มีซะแล้วไอ้บ้าโอเคโดดข้าม วางที่เดิมไปลุย ตอนนี้ผมต้องการที่จะเอ่อ หาฟอสซิลให้มันได้มากที่สุดนะ ผมแนะนำว่าเราควรจะไปหาที่ไหนดี เอ่อตรงตรงนี้ไหม ตรงภูเขาเนี่ยแต่ว่าเราขยับไปสักเล็กน้อยดีกว่าผมว่าเราหาตรงริมน้ำดีกว่าครับ ไปขุดลงไปสองบล็อก เออไปขุดตรงเนี้ย คงไม่มีอะไรมาบังข้างบนใช่ไหม แล้วก็ขุดดิ่งลงไปเลยครับผมโอ้ยเจอถ่านด้วย โอเคเจอถ่านมันก็ต้องสอยมาไว้หน่อยก็ดี เออเจอถ่านนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือ เก็บมา เฮ้ย ถ้า อี พี นี้ผมสร้างหอคอยแล้วก็สร้างไอ้นั่นทันก็น่าจะ อี พี สุดท้าย แล้วก็น่าจะมีตัวโหลดเกมไว้ให้ ใครที่อยากจะโหลดไปเล่นก็สามารถดดาวน์โหลดไปเล่นได้นะครับ ก็ตามนั้นแหละเนาะ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นต่อจากของเราได้นะครับ ทุบ อื้อหือ โครงกระดูก ให้ตายเถอะ เดี๋ยวมีอีกไหม มีอีกไหมวะ เฮ้ย จะเอ๋ โอ้โห เงียบเลยมึงเอ้ย เงียบกริบ แม่ไม่มีวี่แววอะไรเลย เอาถ่านไปหน่อยก็ดีอะ เออ เดี๋ยวเสียงมันเบาเกิน อ่ะ เอาถ่านไปด้วย เดี๋ยวมันจะไม่มีถ่านใช้ อ่ะ หกสิบสี่ อันก็น่าจะเหลือๆนะครับ แล้วก็มีฟอสซิล โอ้โห เดี๋ยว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  ข้างบน ข้างบนโคตรเยอะเลย โอ้โห มึงจะเยอะไปไหนเนี่ย โอ้โห เชดเดอร์ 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 เฮ้ย what the fuck เฮ้ยจะ เออ นี่ไง ข้ามมาได้เว้ย ทุบมา ไร้วี่แววของฟอสซิลแม้แต่อันเดียว เฮ้ย ทำไมมันรู้สึกมันได้น้อยเหลือเกิน โอ้ย เอาขุดมา โอ้โห ได้หนึ่งอัน สองอัน สามอัน โอเค ยังดีอยู่ แหม นึกว่าจะได้แค่สองอัน เฮ้ย ข้างบนมีว่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเอาข้างบนก่อนครับ ข้างบนก็มี ก็ต้อง หูย เดี๋ยว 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 มัน โอ้โห อีบ้าเอ้ย มันล่วงมาไงวะเนี่ย อื้อหือ อ่ะ ช่างมันแล้วกัน ไป ขุดมาด้านข้างครับ เจออีกหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งจุด หนึ่งจุด เออ หนึ่งจุด หนึ่งจุด อ่ะ ทุบไป ทุบไป ได้สองอันแล้วเนี่ย สาม อ่ะ สี่ อ่ะ โอ้โห ยังเยอะ สิบสี่ อันแล้ว เออ สิบสี่ อันแล้ว เอาแล้วนะ เฮ้ย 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 จังไหนเนาะสู จังใด จังใด มันสิลายปันใดละเท้า ไหนขอดูข้างล่างดิ โดดลงไปในน้ำ แล้วก็สไลด์มา ดูซิมีแถวนี้ไหม นี่ไง อีก อีกฟอสซิลนะครับ เราต้องขุดไปด้วย เชดเดอร์ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บมา เก็บมา ได้สิบห้าอันละ โอเค สิบห้าอัน ปักท็อต ขุดต่อ ปึ๊บ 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 อ่ะ เท่าไหร่ละ สิบแปด สิบ เอ่อ เดี๋ยว ทำไมมีท็อต เดี๋ยว ทำไมมีท็อตมาปักตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้เราเคยมาแล้วใช่ไหม เออ น่า น่า น่าจะเคยมาแล้ว อืม สิบแปด สิบแปด อันนี้ก็น่าจะเหลือๆแล้วนะ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์เราก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ อาหาไปอีกสัก ยี่สิบสามสิบ อันแล้วกันนะ เผื่อมันเจอ เผื่อมันเจอ แต่ถ้าไม่เจอก็เอาน้อยๆก็ได้ครับ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์เราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นที่จะ อะไรวะ ทำไมมันขึ้นยากจัง มันไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดจะต้องใส่ อ่า ฟอสซิลได้เยอะขนาดนั้นนะครับ โอ้โห ขุดไม่ได้เลยเลย ขุดมึงก็ไม่ให้อะไรเลยแม้แต่อันเดียว อ้าวโถเอ้ย ไปไปที่อื่นก็ได้ นี่ว่ามีอีกไหม ตรงนี้มีไหม ปักท็อตดู ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ไง สวัสดีครับ ผมต้องการที่จะขุด โอ้ เจริญแล้วครับ ไม่ได้อะไรเลย อันนี้ล่ะ เอ้ย อันนี้ยังมีเว้ย อันนี้ยังมี มีอันนึง โอ้ย จะดีใจหรือจะเสียใจดีวะเนี่ยมันมีน้อยแล้วกันอ่ะตรงนี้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  ต้องมีนั่นไงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงที่มันมีน้อยๆเนี่ยกลับมีแต่อันที่มันมีเยอะๆเนี่ยขุดไปไม่เจอสักอันเลยไอ้บ้าเอ้ยให้ตายเถอะชีวิตไหนดูดิมีอีกไหมเออตรงนี้ไม่มีตรงนี้มีอีกไหมไม่มีด้วยเอาเจริญแล้วมึงเอ้ยไปตรงไหนเนี่ยอ่ะมุ่งหน้าไปตรงนี้แล้วกันครับเอ่อโอ้ยมีลาวามีอะไรเต็มไปหมดเลยอะแล้วทางกลับบ้านเราตรงนี้ฝั่งนี้มันมีปะวะอ่ะขอปักท็อตดูหน่อยนะเผื่อเจอฟอสซิลเจอไหมเจอไหมจ้าเอ๋จ้าเอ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 ทางตันเฮ้ยโอเคไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็น่าจะพอไปยี่สิบอันฟอสซิลยี่สิบอันก็น่าจะพอสำหรับการใส่แล้วนะเพราะว่าชั้นชั้นหนึ่งก็สิบตัวก็ใส่ไม่หมดแล้วอะเนาะชั้นหนึ่งก็สิบตัวก็ไม่น่าจะใส่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปอ่าวางฟอสซิลกันดีกว่าปะมันดูมืดไปนะ <laughs> ผมว่ามันดูมืดไปนะมันชักจะดูมืดเกินไปละแล้วเราจะไปโผล่ที่ไหนวะเนี่ยขอร้องอย่าโผล่ตรงน้ำนะอืมขออย่างเดียวอย่าโผล่ตรงน้ำก็พอใจเฮ้ยจะเออเดี๋ยวทำไมมันมีน้ำโผล่วะเฮ้ยเดี๋ยวน้ำมาจากไหน <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยน้ำมาจากไหนวะเฮ้ยน้ำน้ำน้ำมาจากไหนเอาตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยโอเคขุดไปเลยครับผมเชดเอาว่ะได้อันเดียวโอ้โหจะดีใจหรือจะเสียใจดีวะเนี่ยโอ้โหว่าแล้วไงอย่ามาโผล่ตรงน้ำโอ้โหบ้าเลยน้ำแตกขอขึ้นไปแล้วกันนะอุ้ยตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ยทำไมน้ำมันเยอะอ๋อไม่ใช่ก็น่าจะเอ่อคลองคลองน้ำแถวบ้านใช่ไหมโอเคอุ้ยเราไปขุดตรงนู้นเรามาโผล่ตรงนี้ก็ไม่ไกลกันนะเออไม่ไกลไม่ไกลเดี๋ยวขอไปนอนก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าฝนจะตก what the fuck เออฝนมึงชักจะตกนะตกบ่อยแล้วกันนะฮะโอเคปะเอาไอ้นี่ไปเก็บก่อนเอาของไปเก็บก่อนฝนตกแล้วฝนตกแล้ว Hello โอ้นอนก่อนนอนก่อนเอ่อฟอสซิลเราได้มายี่สิบเอ็ดอันนะครับถือว่าน้อยไหมน้อยเนาะ <laughs> น้อยไม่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 สมกับที่เราไปเจอไม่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 ดิตอนแรกเรามีกี่อันตอนแรกเรามีไม่กี่อันเองแล้วเราก็ไปขุดเพิ่มให้มันเป็นยี่สิบกว่าอันก็แสดงว่าเราไม่ได้ขุดทั้งหมดยี่สิบอันโอเคตื่นเช้ามาเลยครับเดี๋ยวเราไปดูเอ่อในไอ้นั่นกันดีกว่าไปไปเอ้ยเดี๋ยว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 ทำทำทำอะไรเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวทำอะไรเฮ้ยโอ้โหมึงมาอยู่อย่างนี้เลยเหรอเอาข้าวไปด้วยครับให้คอยาวไอ้ลูกคอยาวมันกินป้าเดี๋ยวเราเอาให้ลูกคอยาวมันกินครับเออผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไดโนเสาร์มันสามารถเอ่อออกไข่ได้ด้วยเวลาอยู่ใกล้ๆกันสองตัวเนอะเออผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยแล้วแบบนี้ไดโนเสาร์ตัวนี้มันจะไม่สร้างเป็นฝูงเลยหรือไงวะผมก็งงอ่ะลูกกินข้าวลูกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะข้าวข้าวโอ้โหกิน โอ้โหลูกถามจริงๆ กินหรือแดก <laughs> ทำไมมึงกินเยอะจังวะ โอเคป้าเดี๋ยวเราไปเอาไอ้นั่นที่เราเผาไว้มันน่าจะเสร็จแล้วหรือเปล่า หรือว่าอย่าบอกนะมึงเผาไม่ได้ถึงไหนเลยเนี่ย เฮ้ย น่าจะเสร็จแล้วมั้ง โอ้โห ใกล้จะเสร็จแล้วครับ แต่ก็แค่นี้ก็น่าจะพอละ เออ เราไม่ได้ต้องการเยอะไปกว่านี้ละ หกสิบอันมันก็เหลือๆแล้วอะ โอเคปะ ทำพิพิธภัณฑ์ต่อครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็จะมีอ่าไดโนเสาร์แต่ละตัว ซึ่งชั้นล่างก็น่าจะมีสัก สามสี่ ตัว เออ อย่างเช่นก็จะมีสักแปดตัวแล้วกัน ชั้นล่างไม่งั้นก็เจ็ดตัว ตัวอะไรประมาณนี้ให้ดูนะ หมายถึงฟอสซิลให้ดูนะ โอเค อ่ะ ใส่ไป ปิดไป อ่ะ ครอบมา ทุบออกเลยตรงเนี้ย วาง แล้วก็ตามด้วยคราฟไปดีมาครับผม ไม่ต้องมามองหน้าดิ เออ ไอหมาตัวนี้นี่ชอบมองหน้าชาวบ้านชาวช่องเขา โอเค ได้มาครับผม หกสิบสี่ อันกับ สามสิบสอง แล้วก็ตามด้วยฟอสซิลที่เราต้องการนะ เฮ้ย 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 ตรงไหนดี ตรงนี้ไหม เออ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมมึงไม่ตรงเลย <laughs> เดี๋ยว ทำไมไม่ตรงเลยวะ เออ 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 อย่างนี้ก็ได้อะ <laughs> เดี๋ยว มันจะดูทุเรศไปปะ ทุบเลย ทุบเลย เออ เอาอย่างนี้ก็ได้วะ เนี่ย อย่างเงี้ย อ่ะ แล้วก็วางข้างบนนี้เนี่ย โอเค มันไม่สามารถวางตรงๆได้นะครับ ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะ เออ มันไม่สามารถวาง มันตัวเล็กไปอ่ะ อันนี้ตัว เอ้า โอ้โห ตกใจนึกว่าทุบไม่ได้ โอเค มันไม่สามารถที่จะวางตรงๆได้นะ มันวางตรงๆยากนะ เอา อันนี้ตัวซ้ำ ตัวซ้ำไม่เอา อ้าว ไม่ได้ซ้ำนี่หว่า <laughs> เดี๋ยว เอา โอเค โอเค ไม่ได้ซ้ำนะ เออ ยืนท่าเดียวกับเพื่อนดิเนี่ย เออ จะไปยืนหลายท่าทำไมเรา อันนี้ก็วางเป็นฐานแล้วก็ ฮะ ตัวอะไรวะ ทำไมมันเล็กจังอะ อ่ะ เล็กไม่เป็นไรครับผม มันก็ดูได้อยู่ดีแหละ อ่ะ เอาสักเท่านี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปวางให้มันยาวออกมาเยอะ อ้าว รอบนี้ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยว เอาใหม่ วางใหม่ดิ ไม่เอาตัวนี้ ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวทำไมมันวางยากจังวะ เอาไอ้ตัวนี้ไม่เอาเลย เอ้ย สามเขาโอเค สามเขาถือว่าใช้ได้ แหม มันแจ่มแจ้งเหลือเกินนะ เฮ้ย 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 วางตรงนี้ดิ นี่ได้เป็น อ่า แรปเตอร์ นะครับ อ่า แล้วก็ หมดนะครับผม แต่ว่าเรายังไม่ให้มันหมดฮะ เรายังมีแผ่นเหลืออยู่ วางดิ โอ้โห โคตรใหญ่อะ เฮ้ย Shadow โคตรอย่าง อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยว อ่ะ อันนี้ก็เพิ่มเสาขึ้นมาหน่อย <laughs> มันมืด มันมืด โอเค ก็จะเป็นไดโนเสาร์แต่ละตัวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ขึ้นมาทำชั้นบน โอเคชั้นบนก็ประมาณนี้แหละเนาะ อ่ะใส่อย่างนี้แล้วประหยัดดี เฮ้ยจึ๊บไอตัวอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรอะ ข้างล่างมียัง ข้างล่างนี้ยังไม่มีนะครับตัวนี้ โอเคอ่ะดีเหมือนกันนะ ยังไม่มีก็เอาไว้นั่นแหละ อ่ะใส่ด้านล่างปิด <laughs> ปิดรูปิดรู ปิดช่องโหว่ข้างล่างด้วย แล้วก็วางอย่างนี้อ่ะทุบทิ้งเอาวางอย่างนี้อ่ะทุบทิ้งเอาวางอย่างนี้อ่ะทุบทิ้ง ทุบทิ้งครับผมตัวซ้ำทุบทิ้งทุบทิ้งอ้าวไม่ซ้ำแล้ว โอ้โหตัวอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ดีแล้วที่มันไม่ซ้ำ ขี้เกียจวางบ่อย อ่าทุบทิ้งครับผม แล้วก็วางฮะ โอ้ตัวนี้ทุบทิ้งครับทุบทิ้งไปทุบทิ้งไปสามเขาทุบตัวนี้ทุบตัวนี้ทุบทุบทุบอีก อ่าโอเคตัวนี้ไม่ซ้ำนะครับเพราะว่ามันคนละตัวกับตัวนู้นเนาะ โอ้ยใช้ได้อยู่เฮ้ยทำไมไม้เรามันเหลือน้อยจังวะ ผมว่าไม้เรานี่ค่อนข้างที่จะน้อยลงทุกวันนะเนี่ย อ่าวางครับผมทุบอ่าซ้ำทุบทุบ เฮ้ยจระเข้ เฮ้ย <laughs> จระเข้ทำไมตัวจริงมันตัวใหญ่กว่านี้วะทำไมตัวตัวไอ้นี่มันตัวเล็กจังเออทำไมมันดูตัวเล็กจังอะ ตอนนี้เราเหลือฟอสซิลสิบอันนะครับนั่นไงผมบอกแล้วมันเหลือๆมันใช้เยอะมากเออมันไม่ได้ใช้เยอะสิพูดตรงๆมันไม่ได้ใช้เยอะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่ามันจะมีฟอสซิลตัวอะไรออกมาใหม่ๆบ้าง สำหรับพื้นที่ในการอ่าทำตรงนั้นของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมไปเอาไม้ birch เพิ่มดีกว่าไหม เหมือนไม้ birch จะหมดตรงนี้มีไหมเนี่ย อ๋อนี่ไง โอ้โหไม้หมด โอ้โหโรงตัดไม้ แม่โรงเก็บไม้แต่ไม่มีไม้เลย ให้ตายเถอะอีแบ้เลยโอเคมา เดี๋ยวมาลองดูครับ <coughs> เฮ้ยเจ็บนี่ไงหนึ่งอ่าหนึ่งชุดสองชุดโอเคแค่นี้ก็พอแล้วครับแค่นี้ก็เยอะละเดี๋ยวเรามารอดูตัวพวกที่เหลือแล้วกันเออจะออกมาเป็นยังไงจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูรอดู Hello motherfucker <laughs> Hello จะออกมาเป็นยังไงวะ อ่าเดี๋ยวเราค่อยดูกัน มามามา เอ่อขอให้ได้ตัวที่มันเรายังไม่เคยมีอ่ะ มีปะฟอสซิลของตัวที่เรายังไม่เคยมี อ่ะปิดไว้ก่อน ทุบครับผม เดี๋ยวชั้นล่างนี่เดี๋ยวต้องวางฟอสซิลใหม่นั่นแหละ อ่าอ่าอ่าโอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะสามบล็อกนะครับแล้วก็ปึ๊บตัวอะไรอ่ะอ๋อไอตัวนี้ไอตัว หางมันมันจะมีชุดเกราะเออมันมีเสื้อเกราะตัวนี้มีแล้วมีแล้วมีแล้ว ตัวนี้เหรอตัวนี้มียังวะ เดี๋ยวต้องไปดูข้างล่าง ตัวนี้มียังอ่ะ ตัวนี้มีอ๋อมีแล้วมีแล้วมีแล้ว ตัวนี้มีแล้วครับผมตัวเลยต้องทุบทิ้งตัวนี้มีแล้วมีแล้วอ๋อตัวนี้ยังไม่มี เมไอ้นกจิตลิด โอเคยังไม่มีก็ปล่อยมันไป คอยาวครับผมยังไม่มีเหมือนกัน โอเคแล้วก็ อ่าโอเคสามเนาะสามบล็อกเนาะ วางซิจระเข้มีแล้วไอปลาตัวนี้มีแล้วเฮ้ย เดียว ทำไมไอตัวนี้มันตัวเล็กจังอะไอตัวนั้นทำไมมันตัวใหญ่จังมันตัวเดียวกันปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ตัวเดียวกันครับผมคนละตัวกัน ดูจากตา ดูจากตาแล้วมันคนละตัวกันนะ เออนะครับมันคนละตัวกันโอเค แต่มันเหมือนกันเฉยๆอะแต่มันคนละตัวกัน อ่ะวางอ่ะตัวนี้มีแล้วอืมทุบทุบเลยทุบทุบรัวๆ ไอตัวนี้ตัวอะไรวะ เป็น อ่าเหมือนแผงข้างหลังนะครับแต่ว่ามันมีน้อยน้อยมากมันมีไม่เยอะไอตัวนั้นมีเยอะปะตัวนั้นก็มีไม่เยอะเหมือนกันแสดงว่าตัวเดียวกันโอเคทุบเลย ทุบ วางทุบ ทุบ ทุบ <laughs> ชาตินี้จะเจอตัวอะไรดีๆไหมเนี่ย อ่ะอ่ะทุบไปเรื่อยๆครับผม อย่าเพิ่งใจร้อนนะเดี๋ยวเจอตัวที่เรายังไม่มีแล้วไปทุบมันทิ้ง อ่ะอ่ะมันจะเจอไหมเนี่ยอ่ะวันนี้อ่ะ เฮ้ย เป็ดมียังอ่ะ ไอเป็ดตัวเล็กๆเนี่ยโดโด้เนี่ย <laughs> ใช่ใช่โดโด้ปะวะ ไอเป็ดอะ เป็ดตัวนี้ปะเป็ดอะ อ๋อตัวนี้มีแล้วครับผมตัวนี้มีแล้ว โอเคตัวนี้มีแล้วตัวนี้มีแล้วทุบทิ้งทุบทิ้ง ทุบเลย โอเคจระเข้มีแล้วตัวนี้มีแล้วตัวนี้มีแล้วมีแล้วเฮ้ยทำไมมันหายากจังวะ สุ่มไปเรื่อยๆวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวหุยตัวเมื่อกี้ รีบเกิน พลาดเลยเป็นไงล่ะ ไม่น่ารีบเลยบ้าเอ้ย โอ้โห โอเคค่อยๆไปแล้วกัน เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> มันจะเจอไหมเนี่ย มันจะเจอไอ้ตัวนั้นของเราคืนไหม ไอ้ตัวเมื่อกี้ โอ้เรายังไม่ได้มีมันเลยอ่ะ เออเรายังไม่ได้มีมันเลยไอ้ตัวนั้นอ่ะ ไหนวะ What the fuck โอ้โหเจอแต่ตัวซ้ำๆ ให้ตายเถอะ โอ้นี่ไงเจอแล้วครับ ได้มาแล้ว แล้วมันมีตัวอื่นอีกไหมอะ ไม่น่าจะมีแล้วนะครับน่าจะมีประมาณนี้ป่ะที่เป็นฟอสซิล ผมก็ไม่รู้นะ แต่น่าจะมีประมาณนี้แหละ โอเค ที่เหลือก็เอาเป็นตัวซ้ำเลยแล้วกันนะ อ่ะตัวไหนตัวซ้ำดีอ่ะคอยาวแล้วกันชั้นนี้ยังไม่มีคอยาวอ่ะ โอเคครับก็จะเป็นฟอสซิลอยู่แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอวางเพิ่มกัน <laughs> ขอวางเพิ่มกันไอตัวนี้เหรอไอตัวนี้ชั้นนี้ยังไม่มีเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตัวไหนไปยืนดิเอาตัวไหนไปยืนดิทุบที่เนี่ยโอเคตัวนี้ยืนชั้นนี้แล้วกันโอเคครับผมแค่นี้เราก็เสร็จไปแล้วนะครับผมพิพิธภัณฑ์โครงไดโนเสาร์เราก็ไม่ได้มีเยอะอะไรนะครับก็สามารถขึ้นมาดูได้นะครับก็จะเป็นไดโนเสาร์เอ่อไม่ไม่มากไม่น้อยนะครับโอเคแล้วก็ อ่ะมีมีมีวางวางโง่ๆไว้ตรงนี้ ทำไมมีจระเข้วางไว้ตรงนี้เยอะจังวะเออแล้วก็มีคอยาว อ่าตัวนี้แล้วกันอ่าไม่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 ไอตัวอ่าโอเคเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับก็สามารถเดินเหยียบได้นะครับก็ไม่พังครับผมตากล้ามอ่ะโอเคโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติด กดติดตามหรือกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับไปละ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า part หน้าน่าจะจบแล้วนะ เออ part หน้าเหลือมาสร้างหอคอยอีกอันหนึ่งก็น่าจะจบแล้วนะครับของซีรีส์นี้ ลาก่อนสวัสดีครับไปละ